โอเค
เปิดเลยเหรออ่ะ
อ่ะพูดเลยลูก
พี่รับปิด
มีดราม่าว่าหกปีมาได้ยังไง
เออได้ยังไง
เออ
ก็อันนั้นน่ะ
เริ่มเลยเหรอ
เอาเริ่มเลยเดี๋ยว
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลย
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
มิวจ๋า
อ่ะมีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นว่าเออเขากับพี่เซนมาหกปีแล้วอะไร
หลายคนก็งงตัวเลข
คบมา คบมาสองแต่งมาหนึ่งก็คือสามค่ะ แต่ว่านั้นนะหกน่าจะเกิดจากแบบเอ่ออะไรนะเขาเขียนแปลผิดหรือไม่ก็มิวฟังผิดอะมิวอะฟังเป็นว่า
ค่ะ
ห่างกับพี่เซนกี่ปีมิวก็เลยตอบว่าหกปี จริงๆคือสามปีนะถ้าคบกันอะคือสามปีแต่ว่าห่างกันหกปี
เรียกว่าสื่อสารผิดพลาดเนาะ
น่าจะอะไรผิดพลาดสักอย่างไม่เราฟังผิดก็แบบเขียนตรงคำแปลผิดอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนแบบไปจับผิด
คนไปจับผิดว่า
จับผิดมิว
เหรอไม่รู้ว่าไม่เห็นเลยอะค่ะไม่เห็นเลยเพิ่งรู้
เรางงไหม
แล้วก็จะแก้แต่ว่าตอนตอนมิวดูอะค่ะมิวก็เอ้ยผิดแล้ว คือตอนมิวก็เอ้ยผิดแล้ว แต่ก็แบบไม่ได้อะไรไม่ได้แก้อะไรด้วย
ก้อยเขาไหมคะว่ามันผิดหรือว่าอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ถามอะค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบน่าจะแบบมีแบบสื่อสารกันผิด ฟังผิดหรือพิมพ์ผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
มิวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ใช่ไม่ได้ซีเรียสเพราะคิดว่าคนน่าจะรู้ ก็เลยไม่ได้แบบคิดว่าแบบเป็นประเด็นแบบจะต้องไปแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับหลังจากอะไรกันเสร็จเรามีเอ๊ะกันไหมทั้งคู่ว่าแบบเฮ้ยเรา
ตอนอัดรายการเสร็จอะไม่มีเอสเลยเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นตอนตอนรายการ
ไป
on แล้ว
ก็เรียกว่าก็เคลียร์เนาะได้เคลียร์ชัดๆไป
ใช่ก็ดีแล้วเนี่ยมีพี่มาถามเนี่ยไม่ก็ไม่รู้ไปเลยอะ
บางคนก็ถามถามว่าเราเป็นคนโก๊ะหรือเปล่าจำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ฟังผิดจริงๆคืออันนั้นน่ะ มันแบบเป็นแบบมิวว่าอาจจะฟังผิดนะคะคือเขาอาจจะถามเบาหรืออะไรอย่างเนี่ยแหละ
แล้วมีคนรอบตัวมาถามเราเรื่องนี้บ้างไหมว่าแบบเฮ้ย
ไม่ได้ถามนะพี่เซนก็ดูอันเนี้ยก็ก็ไม่ได้ถามก็คงเห็นแหละว่ามันผิด แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ
ปีแล้ว
ปีแล้วใช่ไหม
บอกว่าจะเตรียมตัวจะมีน้องแล้วล่ะ
ใช่ก็ลุ้นๆอยู่ค่ะ <laughs> ก็ลุ้นๆอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าแบบถ้ามั่นใจชัวร์เมื่อไหร่ก็บอกแน่นอนบอกอยู่แล้วแหละ
ตอนนี้แสดงว่าปฏิบัติการแล้ว
โอยปฏิบัติแล้ว
แบบธรรมชาติ
ธรรมชาติก่อนน้องมิว
ธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
อยากเข้าไปปรึกษา
เคยไปหาคุณหมอแล้วค่ะ ว่าแบบตรวจสุขภาพทั้งมิวทั้งพี่เซนเลยก็
แข็งแรง
แข็งแรงทั้งคู่คุณหมอก็เลยให้ลองแบบมีธรรมชาติไปก่อน
อันนี้ต้องรอปิดกล้องละครก่อนไหมคะแล้วค่อยจริงจัง
ไม่ได้รอเพราะว่าเหลืออีกประมาณแบบสามคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยแบบคุยกับพี่หน่อยไว้ว่าเนี่ยจะเริ่มแล้วนะพี่หน่อย <laughs> แต่ก็โอเคเริ่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนมันแบบเหลืออีกนิดเดียวเองค่ะละคร
ความตั้งใจอยากจะมีภายในปีนี้หรืออะไรยังไง
ใช่อยากจะมีปีนี้ เพราะเขาบอกว่าปีนี้แบบปีดีอะวัวทองก็เลยแบบอ่ะเอาเลยแล้วกันแล้วไหนๆปีนี้ก็แบบไปเที่ยวไหนอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปีนี้ละกัน
ทางฝั่งบ้านพี่เซนเขามีความแบบความ จีนเขาเชื่อเกี่ยวกับว่าอะไรต้องมีภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับทางบ้านเลยค่ะอันนี้คือแค่แบบทางเราคุยกัน ว่าเออวัวทองก็ ก็ดูดูเป็นปีที่แบบน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความพร้อมของเราทั้งคู่มันก็พร้อมแล้ว ก็เลยคิดว่าลองเลย
ส่วนส่วนตัวมิว ส่วนตัวมิวอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
ส่วนตัวมิวเหรอคะมิวอะใจมิวอยากได้หญิงหนึ่งชายหนึ่งแต่ว่าใครจะมาก่อนก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้พอเริ่มวางแผนจะมีน้องเรื่องละครล่ะคะเราจะแบบเบรกไปเลยไหมหรือจะยังไง
ตอนนี้ละครก็เบรกไว้ก่อนค่ะก็มีไปคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องไว้แล้วเหมือนกัน
คุณหมอเขาแนะนำให้เราดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ว่าปีนี้ อะไรนะคะ
คุณหมอเขาแนะนำให้เราดูแลตัวเองยังไงบ้าง
หมอแนะนำ
มิวเหรอคะ
ค่ะ
ก็ดูแลสุขภาพปกติแหละเรื่องแบบอาหารการกินทานวิตามินเสริมแล้วก็แบบ พยายามพักผ่อนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีอะไรต้องกังวลไหมครับมิวกับเรื่องสุขภาพของเราทั้งคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นที่ตัวเรา
สำหรับสำหรับเราทั้งคู่ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะหลังจากที่แบบไปหาคุณหมอมาแล้วก็ทุกอย่างก็แบบ โอเคอ่ะไม่ต้องไม่ต้องพึ่งคุณหมออ่ะสามารถแบบปฏิบัติการเองได้
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
มีเพิ่งสายมูไหมครับ
อาจจะด้วยแบบใช่อาจจะด้วยอายุมิวก็ยังแบบ น้อยอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่มาจริงๆก็อาจจะต้องพึ่งใช่ไหมมิว
ใช่ก็คงต้องลองไปก่อนแล้วถ้าไม่มาจริงๆก็ค่อยพึ่งไป
มีไปขอพรบ้างไหมครับ
ขอพรเลยอะไรอย่างงี้ไหมเอออยาก
ให้มาปีนี้อะไร
ให้มาหน่อยปีนี้นะ
ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ <laughs> แต่ว่าเวลาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยก็จะขอแบบขอแบบทั่วไปให้แบบชีวิตครอบครัวแบบสมบูรณ์มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมหวัง
อ๋อ อืม
โอเคคร
เออขัอบคุณมิว
บ
ค่ะขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยค่ะลูก